สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงในคลิปหวยหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มันมีหลายคลิปค่ะ แม่สารคามก็มาแล้วเด้ หมู่บ้านลงสูตรหวยพ่อสี มาเร็วค่ะ งวดนี้มาเร็ว แม่สารคามก็มาให้มาแล้ว โอ้ รถขยะ รถมาเก็บขยะค่ะ สิเสียงดังแน่เด้อ เปิดหน้าต่างไว้เนาะ แม่สารคาม เอาลงจอก่อนเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ต่อไปไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เอาไปจับกับสูตรหวยพ่อสีได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ของใครอีก แม่สารคาม กับไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย กับอีหยังอีก หมู่บ้านนี่แหม คือสองสาม อ๋อ คนตระกูลแสนสุข ยังบ่ทันได้จดลงในนี่ ก็เลยเอาไว้ที่อันดับ 3 ค่ะ วันนี้เอาแม่สารคามลงก่อนเลย ให้ท่านได้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ โมทนาสาธุบุญ มื้อนี้เจ๊แดงไปวัดมา เพิ่งมาจากวัดค่ะ มื้อวานก็ไป มื้อก่อนก็ไป ไปสามมื้อแล้วนะ โง่หัวขึ้นก็ได้ไปวัดเลย หลังจากบ่ได้ไปโดน แต่เข้าโรงพยาบาลเนาะ แต่ก่อนเข้าโรงพยาบาล แม่นอยู่ แต่เข้าโรงพยาบาลแล้วออกมาก็บ่ทันได้ไป เพิ่งจะได้ไปสามเช้านี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก เฮาไปเบิ่งตัวเลขกันดีก่อน ยังมาโฆษณาขายเนาะ ก็ครีมชุดละ 1,200 บาทค่ะ ของขวัญปีใหม่นี่สิเอาหยังเนาะให้ท่านผู้ชม เดือนนี้เดือนหน้าพฤศจิกาเลยเด้ค่ะ อีก 2 เดือนก็จะปีใหม่ จะเอาจั่งใดดีเนาะ จะเอาจั่งใดดี เอาของขวัญปีใหม่ เอาลอตเตอรี่ หรือสิเอาอันครีม เอาลอตเตอรี่น่ะ เดี๋ยวรอเจ๊แดงถูกเลขอีกงวดหนึ่งก่อน มันสิมีความแม่นยำบ่ ลอตเตอรี่ก็ขายชุดละ 1,300 เด้ ถ้าบ่เอาลอตเตอรี่ก็ชุดละ 1,200 ไผสิถูกเลขกับเจ๊แดงเลือกให้ งวดก่อนนี่ถูกหลายหลายคนค่ะ มีเจ้าหนึ่งที่ถูกตีกลับขึ้นมา เป็นเลขที่ถูก เจ๊แดงก็ไปขึ้นเงินเอา โอ้ย เนาะ ดวงเพิ่นบ่มี ซั่นเพิ่นสิได้ใช้ครีมฟรีเนาะ แถมได้เงินพร้อมเนาะ ที่เจ๊แดงเลือกให้งวดก่อนนี่ ก็เสียดายค่ะ เอาไปเบิ่งแม่หวยสารคาม งวดนี้บ่หลายโตค่ะ งวดนี้บ่หลายตัว มีแค่สองตัว เอ้ย งวดก่อนมีสามตัว 42 46 เนาะ มีสามตัวที่เจ๊แดงจับไว้ แล้วก็งวดนี้มีแค่สองตัวค่ะท่านผู้ชม ก็เบิ่งว่าเป็นตัวใด สิบ่เป่าอีกบ่คะ ว่างหันเป่า 44 งวดนี้สิบ่เป่าอีกบ่เนาะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่คืองวดก่อนวันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะ เจ๊แดงก็บ่ได้ลงให้ เพราะว่าเจ๊แดงบ่สบาย ไปนอนอยู่โรงพยาบาล ก็เลยบ่ได้ลงให้งวด 02 นะ นี่ค่ะ แต่ก็ลงในกลุ่มให้อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แนมดอกเนาะ มางวดนี้จักเพิ่นถืกบ่ถืก จักเพิ่นแนมบ่แนมในกลุ่มก็ได้ เจ๊แดงก็ได้ส่งลงให้อยู่ค่ะ งวดเมื่อกี้มีสามตัวที่เจ๊แดงว่านะ นี่ 4 ก็มีตัวเดียวเนาะ 42 62 กับ 46 นะคะ เดี๋ยวแม่สารคามเพิ่นจับคู่มาให้ 44 นำเด้ กับ 45 เนาะค่ะ กับ 43 เพิ่นจับนะ เจ๊แดงมาจับ 62 เพิ่นจับ 42 46 44 43 45 เพิ่นจับให้ห้าตัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คืองวดก่อน ข้างบนบ่ถูกค่ะ บ่ต้องไปมองดอกเนาะ เอามาเสริมซื่อๆ นานๆ ทีถืก แต่ว่าเลขสี่ทิศเนี่ย เคยเข้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว งวดปีกายปีก่อนนี่บ่ ออก 75 นะ 75 ซึ่งตรงกัน เซียนหนองคายก็ได้ 75 ออกเทิงตัวเด่น เด่นเลยเด้ เซียนหนองคาย เด่น 7 รอง 5 เด่น 5 กับ 7 เซียนหนองคาย เด่น 7 กับ 5 ของแม่สารคามสี่ทิศเพิ่นก็มี 75 เนาะค่ะ เจ๊แดงก็ได้ 500,000 งวดนั้น ปีนั้น ปีกายบ่ ปีกายถืกเลขสี่เที่ยเนาะ สี่เที่ยได้กำไรเทื่อละ 400,000 300,000 200,000 ได้กันหลาย ได้สามสี่งวดได้เกือบล้าน บ่อันนั้นทุนเนาะ เฮาก็หักทุนเฮา คันบ่หักทุนมันก็ได้เป็นล้านกว่าพุ้นล่ะ ทีนี้มันบ่ถูกมาหลาย มันก็มาถูกได้ทุนแหน่ มาถูกได้บ่ถึงทุนแหน่ ทีนี้ก็มาเสีย โอ้ ยามเสียเสียจังเด้ค่ะ คือเจ๊แดงว่ามันสิคืนไปเบิดนั่นล่ะ เสียเทื่อละแสนหลายแสนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกค่ะ บ่ต้องซื้อหลายนะคะเนาะ มางวดนี้สิได้ตัวใดบัดนี้ โอ้ย บ่อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งง่าย เบิ่งก็สิออก อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจกนะคะ สินค้าขายดี มีห่อครีมเพิ่นก็มีเด้ เจ๊แดงซื้อมาใช้ แต่ว่ามันแพง ท่านผู้ชมก็คือสินั่นดอก มันแพง ครีมนั่นเท่าใด ครีม 1,900 พู้นเด้ ครีมมัน แต่ว่าเจ๊แดงซื้อ สิลองซื้อมาใช้เบิ่งบ่ แต่ว่าครีมตัวนี้เจ๊แดงใช้ทุกมื้อ บ่เคยขาดจักเทื่อนี่ นี่ใช้มาระยะเวลา แต่ว่านี่ถูกกว่าเนาะ อุ๊ย อันนี้ของเฮาถูกกว่าค่ะ ไอ้ทากลางคืนนี่ แต่ว่าสิเห็นผลช้ากว่าตัวนี้ ตัวนี้เห็นผลเร็ว ตัวนี้เห็นผลช้าแหน่จักหน่อย ใช้ให้เบิดกระปุกก็สิเห็นผลเลยค่ะ ในครีมกลางคืนนี่ คอลลาเจนทองคำ ผสมทองคำนี่เนาะ แล้วก็สีขาวนี่ ทากลางเว็น เอ้า โฆษณาอยู่แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่ง โอ้ยเนาะ ครีมตัวนี้ เจ๊แดงใช้ทุกมื้อทุกเช้าเลย บ่เคยขาดจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมนะ หน้าอ่อนวัยเด้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็กระชับใบหน้า เห็นผลช้ากว่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเห็นผลเร็วในคืนเดียวนะคะ สบู่ส้ม สบู่ขาว แล้วก็มีน้ำมันปลา โอ้ย น้ำมัน 12 ออยพลัส ผสมเสริมอาหาร อาจจะมีน้ำมันของผลไม้หลายชนิดนะคะ มีทั้งอะโวคาโด มีทั้งน้ำมันงา น้ำมันปลา น้ำมันปาล์มบ่ น้ำมันงา น้ำมันอิหยังล่ะ บ่แม่นน้ำมันปาล์มนะ ปาล์มนี่สิเอาไปทอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา บำรุงสายตา บำรุงตับ หัวใจ แคลเซียม บำรุงกระดูก คือว่าสิเบิ่งเลขก่อนแล้วจั่งสิขายของที่เจ๊แดง เจ๊แดงก็ลืมไปถนัดแต่ขายของ เออ อะ มันชินแล้วค่ะ มันเป็นฝังเลิกรากแล้ว <laughs> ฝังรากลึกในการขายของแล้ว นี่คือบนค่ะ นี่คือเพิ่นจับคู่ หรือเพิ่นจับคู่ให้บ่ มันคือกันกับข้างล่างแท้ 06 08 00 66 68 60 ก็เท่ากับตัวนี้ ถ้ามา 0 ก็สิเป็น 00 08 06 เนาะค่ะ แหม ถ้ามา 6 ก็จะเป็น 06 กับ 66 ตัดทิ้ง 66 ออกไปแล้ว 08 68 00 60 แต่ว่านี่เพิ่นจับคู่ให้สามคู่เด้อ 08 88 กับ 0 00 เนาะค่ะเนาะ กับ 08 80 88 แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ สิได้ว่าหวยไผเป็นหวยไผ นี่คือหวยแม่สารคามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาเมื่อคืนนี้แล้ว เพิ่นได้ปุ๊บ เพิ่นก็มีพลังในการเฮ็ด คนเฮา คันเลขบ่เข้านี่ จนใกล้มื้อออกก็ยังบ่เฮ็ด ขี้คร้านเฮ็ดเนาะ บัดอันเลขอันเข้าแล้วเพิ่นก็มีกำลังใจคือเจ๊แดงนี่ล่ะ พอเข้าแล้วก็แข็งแรง หายป่วย ขอให้หายวันหายคืน ขอให้โรคาพยาธิเสนียดจังไรขอให้หายออกไป มื้อนี้เป็นวันที่ 17 พระราหูเคลื่อนย้ายออกไปมื้อเช้านี้แล้ว เวลา 6 โมง 22 นาทีประมาณนั้น เอาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชม 08 88 00 66 44 ก็สิเป็น 00 กับ 88 ล่ะทีนี้ ได้คิวจ่อแล้ว เดี๋ยวเลขพ่อสีมา เลขไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปใส่เลขพ่อสีเลย รอก่อนคลิปหน้า คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้ามีแล้วแวบๆ เนาะ เห็นแล้วแวบๆ นี่ ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ เอาแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝากลงคลิป ฝากซื้อสินค้านำแน่ค่ะ ผู้ใดถืกเลข ให้กำลังใจเจ๊แดงโดยการซื้อสินค้าหน่อยค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน สั่งซื้อครีม 092-889-2568 โทรเข้ามาได้หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะเนาะ ท่านผู้ชมแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ